ตามความเชื่อเรื่องวิบากกรรมของคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน เชื่อกันว่าแต่ละวันมีกรรมพื้นและวิธีแก้ต่างกันไป คนเกิดวันอาทิตย์มักทำคุณคนไม่ขึ้น เจอบริวารสร้างปัญหา แก้ด้วยการสวดมนต์ แผ่เมตตา และอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นประจำ คนเกิดวันจันทร์ มักติดกรรมความรัก สมหวังยาก รักซ่อนเร้น แก้ด้วยการทำบุญให้บรรพบุรุษ นิมนต์พระทำบุญบ้าน และพูดดีต่อคนในครอบครัว คนเกิดวันอังคาร มักโดนเอาเปรียบ ทำคุณไม่ขึ้น ใช้อารมณ์แรง แก้ด้วยการให้ทาน ช่วยงานบวช และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ คนเกิดวันพุธกลางวันกลางคืน มักเจ้าชู้ ขี้เบื่อ เก็บเงินไม่อยู่ แก้ด้วยการทำสังฆทานสด ถือศีลห้า บวชชีพราหมณ์ และอธิษฐานเรื่องคู่ชีวิตให้ดี คนเกิดวันพฤหัสบดี มักปวดหัว เครียดง่าย ขัดแย้งผู้ใหญ่ แก้ด้วยการสร้างบุญให้วัด ตักบาตรวันเกิด และสวดคาถาป้องกันภัยสิบทิศ คนเกิดวันศุกร์ มักทุกข์เรื่องความรัก ใจอ่อนไปช่วยคนอื่นจนลำบาก แก้ด้วยการตั้งสัจจะไม่แย่งคู่ใคร ถวายเทียนคู่ สังฆทาน และช่วยส่งเสริมคู่รักคนอื่นให้สมหวัง คนเกิดวันเสาร์ มักแบกทุกข์ หนักใจเรื่องครอบครัว และบุญคุณพ่อแม่ แก้ด้วยการบวชชีพราหมณ์ ฝึกพรหมวิหารสี่ และหมั่นอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นประจำ สุดท้าย ไม่ว่าคุณเกิดวันไหน ถ้าหมั่นทำดี รักษาศีล สวดมนต์ แผ่เมตตา กรรมหนักก็ผ่อน กรรมเบาก็จางได้ตามกำลังบุญของเราครับ